ภาวะเศรษฐกิจไทยที่ชะลอตัวลงส่งผลกระทบไปถึงธุรกิจหลากหลายสาขา แต่สำหรับ เอส เอ็ม อี แล้วนะคะ ดูเหมือนจะมีแรงขับเคลื่อนในทิศทางที่ดี หลังเชื่อว่าแนวโน้มเศรษฐกิจยังสามารถเติบโตต่อได้เพื่อรองรับ เอ อี ซี ในอนาคต ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันได้เริ่มมีสัญญาณทางบวกให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี บ้างแล้ว จากปัจจัยราคาน้ำมันที่ลดลง การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว และการอ่อนค่าของเงินบาท ที่จะทำให้ภาคการส่งออกมีสัญญาณดีขึ้น อีกปัจจัยที่ช่วยหนุนคือการเบิกจ่ายงบลงทุนประจำปีของภาครัฐ ที่ส่อเค้าออกมาให้เห็นมากขึ้น สัญญาณนี้บ่งชี้ว่าเริ่มมีเม็ดเงินหมุนกลับเข้าสู่ระบบอีกครั้งขณะที่ในส่วนของ เอส เอ็ม อี ต่างก็มีจุดเด่นด้านฝีมือ ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นที่มีความต้องการสินค้า เอส เอ็ม อี ไทยต่อเนื่อง แต่ปัญหาใหญ่ของผู้ประกอบการส่วนใหญ่คือขาดเงินทุน โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัว ทำให้บรรดาธนาคารน้อยใหญ่ ต่างก็สกรีนการปล่อยกู้มากยิ่งขึ้น แต่ด้วยปัจจัยบวกต่างๆในข้างต้นทำให้ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการขยายธุรกิจแต่ขาดเงินทุนได้รับโอกาสนี้แล้วโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย หรือ เอส เอ็ม อี Bank หน่วยงานตรงในการส่งเสริมและสนับสนุน มีแผนออกสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำร้อยละสี่ วงเงินกู้รวม หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ระยะเวลาปล่อยกู้ ห้า ปี โดยให้รัฐบาลอุดหนุนดอกเบี้ยให้ร้อยละสามต่อปี ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
เราไม่เคยชะลอการปล่อยสินเชื่อเหมือนกับสถาบันการเงินอื่นนะ เหตุตัวเลขมันฟ้องอะว่า ในไตรมาสแรกขณะที่แบงก์อื่นอัตราการปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยน้อยมาก แต่ของเราเนี่ยทะลุเป้านะครับ เพราะเราหวังไว้เพียงแค่คาดการไว้เพียงแค่ประมาณแปดในสามเดือนแรกในคาดการไว้ประมาณแค่ แปดพัน ตอนนี้เราก็ตั้งได้ตั้ง แปดพันเจ็ดร้อย เพราะนั่นนี่คือสะท้อนว่าเราหนุนเสริมแล้วก็ยินดี ขับเคลื่อนภารกิจตามที่ท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายไว้
ขณะที่ธนาคาร ที เอ็ม บี รุกตลาดด้วยการออกสินเชื่อ ที เอ็ม บี เอส เอ็ม อี สาม เท่า plus มุ่งตอบโจทย์ให้ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มียอดขายไม่เกิน ห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ให้วงเงินสูงสุด สาม เท่าของหลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้วงเงินหมุนเวียนเผื่ออนาคตอีกร้อยละห้าสิบทันที จากความต้องการเงินทุนหมุนเวียนปกติ และให้วงเงินสำรองสินค้าอีก สามสิบ วัน ลูกค้าจะได้รับการอนุมัติ และรับเงินได้ไวภายใน สิบห้า วันทำการ ขณะที่สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว เดินหน้าส่งเสริม เอส เอ็ม อี เพื่อได้เข้าถึงบริการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ พร้อมทั้งให้หน่วยงานภาครัฐรับทราบปัญหาโดยตรง ประเด็นนี้จึงเกิดการประสานช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ระหว่างศูนย์ดำรงธรรมกับสสว ในการบริการข้อมูลและรับขึ้นทะเบียน ณ ศูนย์ดำรงธรรมที่มีอยู่ทั่วประเทศ โดยจะสามารถให้บริการได้ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ นับเป็นข่าวดีของบรรดาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่จะได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนในทุกด้านที่จำเป็น ฉะนั้น เอส เอ็ม อี รายใดที่ฝีมือยังไม่ถึง ก็ต้องเร่งพัฒนาตัวเองให้พร้อมรับกับการช่วยเหลือ เพื่อโอกาสทางธุรกิจของตัวเอง และเพื่อดึงเม็ดเงินเข้าประเทศต่อไป